ควงคู่กันมาออกงานแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะมา confirm เรื่องที่มีข่าวแอบดามหัวใจให้กันและกันหรือเปล่าสำหรับหนุ่มโทนี่รากแก่นกับสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เรื่องที่หลายคนมองว่าทั้งคู่กำลังกุ๊กกิ๊กกันอยู่นะอะไรยังไงคะ
เออแปลกเหมือนกันนะสัมภาษณ์คู่เรื่องนี้นะเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้คุยกันเพิ่งได้คุยกัน
เนี่ย ใช่ใช่
เป็นเพื่อนกัน
เป็นพี่ก็ได้พี่โทนี่โตกว่าตั้งเยอะ
ครับ เป็นเพื่อนก็ได้นะ
เป็นเพื่อนก็ได้
แต่พอถามถึงเรื่องเข้าไปคอมเมนต์อินสตาแกรมของกระเทยเฮเลนที่กำลังเปิดศึกเกาเหลากับสาวใหม่ เจ้าตัวบอกเป็นแค่คอมเมนต์ปกติ และได้ลบไปแล้ว ส่วนถ้ามาริโอกับใหม่จะคบกันตนก็ยินดี
เรื่องของคนอื่นหนูแบบไม่ขอยุ่งดีกว่า แต่ว่าเรื่องอินสตาแกรมเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่เราเล่นคอมเมนต์อะไรกันเป็นปกติอยู่แล้ว
กับน้องใหม่ยืนยันได้ไหมว่าเราไม่ได้อะไรกับเขา
หนูไม่ค่อยได้เจอน้องอยู่แล้วอะค่ะ คิดว่าคงไม่เกี่ยวกันค่ะ
แล้วถ้าเกิดเขามีข่าวกับมาริโออย่างนี้ล่ะเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่ขอยุ่งแล้วกันก็แล้วแต่หนูไม่เกี่ยวกับโอแล้วแล้วแต่เลย ก็ถ้าโอมีความสุขก็ยินดีค่ะ